อันนี้มาเปิดตาดอกค่ะ
ใช้ตัวไหนครับ
ฮิวพัด
หลังจากราดสารไปกี่วันครับ
สิบแปดวันหนึ่งกล่องต่อน้ำพันลิตรครั้งแรกนะครั้งที่สองค่อยลดลงเหลืออยู่ครึ่งกล่อง
ต่อน้ำพันลิตรเหมือนเดิม
ใช่ถ้ามันแห้งแล้วมันจะออกยากก็เลยได้ใช้สามรอบดอกดอกมันจะสวยมันจะมีเดือยเนี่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 ยเยอะเยอะมากแล้วก็ดอกมันจะใหญ่ที่โรยๆนี่คือดอกตัวผู้อันนี้
อืม อ๋อเลย
อันนี้จะเป็นตัวเมียหมดเลยค่ะอันนี้คือตัวเมียการติดมันจะมันจะดีกว่ากันทุกช่อค่ะ
เหรอ
เหมือนเหมือนกันหมดเลยเนี่ย มันจะติดดีมากเลยมันดีทั้งแปลงเลยมันจะออกมาเสมอกันหมดเลย
เมื่อก่อน
บ้านหมุนเลย <laughs> มันไม่ออกมันไม่ออกแล้วมันไม่ได้มันไม่ติด
ไม่ออก ก่อนมันไม่ได้ออกอย่างนี้
ใช่
ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อยาผสมเกสรขวดละสี่ร้อยห้าร้อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เหรอ
พอใช้ใช้ของออนซอนคิวพัทเนี่ยไปมันก็จะดอกสมบูรณ์มันก็จะติดเลยพอมันติดทุกปีมันก็ติดดีอ่ะของเขาผสมกับของเราไม่ผสมบางครั้งของเรายังติดดีกว่า
อืม
ใช่
ไม่ได้ใช้ผสมเกสร
อ๋อ
คือใช้แต่คิวพัทไปเลย
ใช่ไหมครับ
สามรอบไปเลยฉีดครั้งแรกอย่างเงี้ยมันก็ปิ่มออกมาแล้วพอครั้งสองมันก็มาขนาดนี้ละ
สามรอบ อ่า
พอครั้งสามขึ้นมามันก็ขนาดนี้ละคือหมดขึ้นขึ้นหมดละประหยัดเยอะ
คือ
ต่อรอบ
โดยเฉพาะสวนใหญ่อย่างนี้ประหยัดเยอะเกสรตัวผู้ตัวเมียมันจะอยู่เคียงกันเลยนี่นี่ตัวนี่ตัวเมียนะคะนี่ตัวผู้มันก็จะบานพร้อมๆกันก็เหมือนมันผสมกันเลยค่ะแล้วพอทีนี้ดอกดอกตัวผู้โรยหมดมันก็จะเหลือแต่ตัวเมียแปลงที่บ้านแปลงนั้นฉีดแล้วทิ้งเลยฉีดสามรอบทิ้งเลย
ครับ เหรอ ทำไมต้องทิ้ง
คือ มันไม่มีน้ำมันไม่ออกทีนี้ไปดูอีกทีเนี่ยเดือนกว่าไปดูอีกทีว่าปล่อยทิ้งแล้วดกดก
เหรอ
ดกมากไปดูได้เลยเดี๋ยวจะว่าโกหกไปดู
อ๋อ
จะ
ที่สวนได้
จะ
วันนี้
เลย
พาไป
ได้ดูไหม
เออ
จะพาไปดู
เออ
ข้างในก็ติดอีกอ่ะอืม
ข้างล่างปกติแล้วข้างล่างอย่างเงี้ยจะไม่ติดถ้าเราใช้ตัวอื่นอันนี้ติดติดทั้งทั้งในข้างล่างข้างชายข้างล่างนี่
อืม
จะติดได้ดี
เนี่ยตัวเมียมันก็มีตัวเมียมันจะอยู่ปลายค่ะ
ติดดีออกหมดเลย คือติดแล้วนี่
เหรอ
เนี่ยเนี่ยติดแล้วคือติดแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็ติดแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขย่าไม่
ขยะติดแล้วติดแล้วเขย่าไม่ร่วงแล้วเนี่ย
อืมเขย่าไม่ร่วง
ร่วงแล้วนี่ค่ะ นี่ค่ะเนี่ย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 
ไอ้ที่ร่วงนี่คือดอกตัวผู้
เนี่ยเนี่ย ดอกตัวผู้
อ๋อ
ค่ะ
ที่ร่วงดอกตัวผู้เนี่ย
อันนี้อยู่ใต้โคนต้นนะครับเนี่ย
นี่ปลายปลายจ้ะใต้โคนเลยเนี่ย ถ้าแต่งเนี่ยเนี่ยของของสวนนี่นะห้าหกหมื่นไม่อยู่ค่ะเขาแต่งอ่ะใช่แต่งแพงมากขนาดร้อยต้นเขายังเอาสองหมื่นอ่ะที่บ้านอ่ะ
เหรอ เหรอ
อ่า
โหแต่งต้นทุนเยอะขนาดนั้น
ใช่แต่งอะเยอะ
แสดงว่าใช้ฮิวพัดไปไม่
ใช้ฮิวพัดไม่ต้องแต่งมาสองปีแล้วเนาะ
พาหนีเลย
พาหนีเลยคนคนแต่งไม่ได้กินแล้วเงินห้าหกหมื่นเนี่ยค่ะ
ใช่ไหม <laughs> คนแต่งเครื่อง
อืมห้าหกหมื่นไม่กินแล้วเนี่ยเนี่ยไม่ต้องแต่งเนี่ยอ
ต้องแต่งลูก
ไม่ต้องแต่งลูก
อกเนี่ยอย่างเงี้ยเขาหนีบออกนะคะเนี่ยเนี่ยเขาหนีบออกเนี่ยหนีบออกอันนี้เขาก็หนีบออกเนี่ย
อ่า
คือให้มันเป็นช่อช่อช่อ
ครับ
ถ้าถ้าลงเขามาเขาจะเอาเบอร์ทองไงเขาจะเบอร์ทองเขาจะเอาออกหมดเลยเขาจะไว้
อ๋อ
ของเราแต่ทีเนี้ยของเราอ่ะอัดออนซอนไปขวดอ่ะ
ครับ
ไม่ต้องแต่งเก็บลงได้ตะกร้าหมด
แล้วมันช่วยยังไงได้
จริงปีที่แล้วเนี่ยถาม
ปีที่แล้วเอามานับดูสามร้อยอ่ะเห็นไหม
ใช่ใช่
อ่าใช่
ตรงต้นนั้นอ่ะ
อ่าจริง
สามร้อยดีไม่ดีครับ
สามร้อยต้นอ่ะไอ้
จริง
โดน
คะ
สามร้อยลูกอ่ะดี
ฝนด้วยใช่ไหมคะที่ว่าที่ว่าปีที่แล้วโดนฝนก็ยังสวยเนาะ
ดี
อ่าใช่
สวย เอาคือเอาไว้เยอะๆลองดูไง
เอาไว้เยอะลองลองปีกายก็ลอง
ลองลองลองดู
อืมแต่ปีกายไม่ได้ติดเยอะขนาดนี้
สองร้อยช่อหนึ่งอ่ะสองร้อยร้อยเจ็ดสิบร้อยห้าสิบ สามร้อยก็เอาไว้
เอาแบบเอาแบบเอาแบบเจ๊วันไงเจ๊วันบอกไม่ต้องแต่งเอาแบบเจ๊
คือคือ ที่มันสมบูรณ์ เอาแบบ
เอ
วันมั่งเออ
อถ้าเราไม่แต่งความเสียหายของมันคืออะไรครับ
คือถ้าถ้าอัดลูกถ้าอัดยาไม่ได้ฉีดยาไม่ได้มันก็จะแตกมันก็จะลูกไม่โตมันจะขึ้นแค่เบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์สี่เบอร์สามก็ส่วนน้อย
มันไม่ขยายมันไม่ขยาย
อืม
แต่มันไม่ขยายลูกแต่ของเราขึ้นเบอร์สี่ไงก็ลอยลำขึ้นเบอร์สี่ขึ้นไปสี่สองสี่สามสองหนึ่งถือว่าโอเคแล้วไม่ต้องเอาถึงเบอร์หนึ่งอะเอาแค่สามสองนี่ก็โอเคแล้ว
ลูก
ถ้าปีที่แล้วเห็นว่าเจอฝนตอนที่เราจะเก็บเนาะ
โอ้เจอฝนชุกมากเลยยังไม่แตกเลย
โหสวย
ไม่แตก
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 ปกติมันจะแตกครับ
ค่ะ
ใช่ถ้าถ้าอื่นเขาเขาไม่ได้นั้นเขามันแตกไงถ้าเอาไว้เยอะขนาดนี้เขาบอกก็แตกยังไงก็แตกเขาบอกงี้เขามาดูเนาะ
เออ
สาวนงเขามาเรามาดูสวนเราเขาว่าแตกยังไงก็แตกเอาไว้เยอะขนาดนี้ไม่แต่งเลยหรือบอกไม่แต่ง ลองยาบอกงี้ลองยาแต่งแพงมากแต่งแพงมาก
ช่อแต่งแล้ว
แพง
มันก็เป็นต้นทุน
ใช่ต้นทุนยังมากเลยแหละ
งั้นแสดงว่าเราประหยัดไปต่อรอบก็ห้าหกหมื่น
อืม
ใช่
ห้าหกหมื่นเราเอาเงินมาซื้อออนซอนน่ะฉีดดีกว่าฉีดอัด
มาซื้อยาซื้อปุ๋ย
นี
เข้าไป
อื่ม
ตีไปเลยที่บ้านน่ะร้อยต้นน่ะดกๆนะเขาเอาหมื่นสอง
ครับ
อืมแล้วนี่กี่ร้อยต้นน่ะ
ใช่ปะ
นี่เป็นพันต้นห้าหกหมื่นไม่อยู่อ่ะ
ปา ห้าหกหมื่น